ถ้ามันลึกขนาดนี้อะไรอ่ะหาแย้เลยก็เด้าดินอยู่ตัวนี้ อืม
ว่าอยู่
เจอไหมเนี่ยได้ไหม โอ้โหโอ้โห ลึกขนาดนั้นเจอตัวมันแล้วใช่ปะ
เจอแล้ว
เจอแล้วจะเอาออกมาไม่ได้
ใช่
อืม
ติดมือ
อืม รูข้างในเขาจะเป็นยังไงเขาจะเป็นบ่อใหญ่ไหมครับผู้กอง
ไม่ไม่ไม่
เขาเป็นรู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 ตึกอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
มันไม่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 ใช่เหมือนเหมือนรูปูที่มันเป็น
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
สิบ่มันสิบ่เห็ดโค้งเลยพวกนี้
อ๋อ
ว่าไง
ก็กลับตัวได้
อืม
มันตายเลยหรือ
อืม ได้ไหมอ้าวตัวนี้ตัวใหญ่ครับ โอ้
ยังยังยัง
ยังเหรอ
ยัง
ผมเปิดได้ ใหญ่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  ชบ
อ๋อรุ่นนี้ยักซี่หาตัวไป
อืม
แม่มันเนี่ย
ม้วนออกมา
เออ
นี่นี่
จะพอกินหรือพอแก้มครับ
แก้มต้องกินอะไรแล้ว
เออเอาเอารูนี้นี่อาจารย์เดี๋ยวนี้รู้ เนี่ยที่ผมหมายไว้ไม่ไหนละ เอาไม้เสียบไว้อะ เออเนี่ย
เออนู่น
ใช่ปะ โอ้โน่นเหรอ
เห็นรูมันเล็ก เห็นแล้วแหละตรงนี้แหละ
อ๋อนี่นี่ครับที่ผมไม้เสียบไว้นู่นครับ อืม เสียน้ำมันรองเท้าเนี่ย